สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะใครที่สนใจอยากได้รถยนต์มือสองนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ วันที่ แปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจตัวรถมือสองนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าดอกเบี้ยพิเศษมากๆ แล้วเก๋มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นจุกๆวันนี้นะคะ แล้วก็จะพาชมรถในโซนนี้นะคะ จะเป็น Toyota นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ รถที่มีความอึดถึกทนนะคะ วันนี้เก๋มานำเสนอกันนะคะ เริ่มตั้งแต่รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเริ่มต้น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้น ไม่สิ มีอีกคันนึงนะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเก็บพาชมเลยนะคะ ว่าแต่ละคันมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะสำหรับ Toyota นะคะ เป็น Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วคันนี้เก็บบอกได้เลยว่าแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นจุกๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดเลยทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ แล้วคันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเอง ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota นะคะ Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เลขไมล์ข้ามแสนนะคะ เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูคันสีขาวนี้กันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ได้สีขาวนะคะ ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport ด้วยนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ราคานี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนสี่เลขไมล์ข้ามแสนนะคะ เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่น กลมๆนะคะ ใครสนใจคันนี้สีขาวก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ท่านไหนนะคะ อยากได้รถช่วงนี้โปรโมชั่นจุกมากๆนะคะ โปรโมชั่นนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้เลย สาม ปีนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น Altis ปี สองพันสิบเก้า นี่ไงราคาพิเศษนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ Toyota Altis นะคะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากจัดไฟแนนซ์ เจ็ดพัน เอาคันนี้ไปเลยนะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า ด้วย เลขไมล์อยู่ที่ แสนเจ็ด เลขไมล์นะคะ ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครสนใจสำหรับ Altis คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ แล้วแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกเลย คันนี้สุดคุ้มมากๆ แล้วมีการตรวจรถให้ด้วยนะคะ ก่อนจัดไฟแนนซ์เรามีการตรวจรถให้ด้วย คันนี้ตรวจรถเรียบร้อยมีใบ cer ด้วยนะ คันนี้นะคะที่มีสติกเกอร์สีเหลืองๆนะคะ ตรงข้างบนนะคะ ตรวจรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น Toyota นะคะ Altis หนึ่งจุดหก จี ขึ้นเช่นกัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ แสนสี่ นะคะ เลขไมล์แสนสี่เองนะคะ เช็คระยะใหญ่แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถเกรด A นะคะ รถที่มีความอึดถึกทนสำหรับ Toyota Altis นะ เกดแนะนำเลยนะคะ รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะ มาดูคันนี้กัน คันนี้ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า เช่นกัน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ ถ้าใครสนใจรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ สวยทุกคัน แล้วก็มีประวัติการเช็คศูนย์ทุกคันแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อสำหรับคันนี้ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ เป็นรุ่น Entry ปี สองพันยี่สิบ เลย คันนี้ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ แสนสี่ นะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดิมทีขายอยู่ที่ ห้าแสน แต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ แปดพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน เอาคันนี้ไปใช้งานเลยสำหรับระบบไฮบริดนะคะ สีเทาฟ้าคันนี้ลูกค้าก็หาเยอะนะคะ ท่านไหนสนใจตัวรถนะคะ สามารถเม้นมาคุยกันได้ ทักมาคุยกันได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ add friend มาคุยกันได้เลย เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกรถก็สามารถที่จะปรึกษาเก๋ได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ แล้วดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ มาดูอันติสีขาวคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะคะ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หกหมื่น เอง กับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใครชอบทรงสปอร์ตนะ เกณฑ์แนะนำเลยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้รีบทักหาเกณฑ์ด่วนเลยนะ มีคันเดียวนะคะสำหรับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ มาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris นะคะ เป็นรุ่น Hybrid Entry นะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น อ่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขอโทษทีปี สองพันยี่สิบ ด้วย ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้ระบบแบบ Hybrid นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถทักแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ โทรหาเก๋ได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ สามารถ add friend กันได้นะคะ แล้วที่นี่นะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ตอนนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจตัวรถสามารถโทรสอบถามแล้วก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ บอกได้เลยว่าได้รถสวยรถดีแล้วโปรโมชั่นจุกๆแบบนี้เลย วันรับวันรับรถนะคะ เกตเติมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าได้สิ่งดีๆไปจากเพชรยนต์แน่นอนนะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ มีแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจตัวรถรีบทักหาเก๋ด่วนได้เลยนะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ โปรโมชั่นดีๆนานๆจะมีทีนะคะ มีประกันเครื่องเกียร์แถมฟรีให้ สาม ปี แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังให้ด้วย แล้วดอกเบี้ยพิเศษย้ำตอนนี้นะคะ เริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจตัวรถรีบทักรีบโทรหาเกดได้เลย วันนี้เกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ